So maybe life ain't perfect. Maybe life ain't perfect. Maybe life ain't perfect for you.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับออมกันในช่อง AOMNTP Channel กันอีกแล้วค่ะ คือวันนี้เนี่ยตั้งใจจะทำคลิป One Day with แม่ค้าออนไลน์ว่าการที่เป็นแม่ค้าออนไลน์เนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวันมันสบายไหมจะพาไปดูเลยเพราะว่าจริงๆมีเพื่อนหลายคนเนี่ยอยากให้ออมทำคลิปเกี่ยวกับแบบคลิปเกี่ยวกับการขายของค่อนข้างเยอะแต่ว่าทางเราอ่ะไม่เก่งจริงๆนะตอนนี้คือยังไม่ได้เก่งก็เลยไม่กล้าสอนอะไรเลยนะคะถือว่ามาแชร์ละกันว่าในแต่ละวันที่แบบการขายของของออมเนี่ยออมทำอะไรบ้างโดยเฉพาะวันนี้คือแอบจัดตารางให้สเตทะเลมีแบบมีการทำเยอะกว่า YouTube ด้วยนะ
It's true. Yeah. I heard this life is unforgettable.
และอย่างแรกที่ออมทำก็คือการที่นั่งไล่ตอบลูกค้านะคะจริงๆอันนี้คือมีตอบไปบ้างแล้วเนาะแล้วก็วิธีการตอบของออมนะคะทุกคนออมจะตอบจากล่างขึ้นบนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าแบบออมตอบช้าไปนิดอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบต้องขออภัยด้วยเพราะว่าทางเราเนี่ยคือไล่ตอบจากล่างขึ้นบนแล้วก็บางทีนะคะออมแบบแพ็คของมันก็จะเป็นข้อเดียวที่ทำให้ออมไม่ได้ตอบแต่ถ้าสมมติออมทำอะไรอย่างอื่นเนี้ยออมจะรีบตอบให้ไวที่สุดเท่าที่ออมจะตอบได้เนาะแต่ว่าแพ็คของเนี่ยเราแว็บตอบไม่ได้เลยถ้าเราแว็บตอบของก็จะแพ็คไม่เสร็จมีการที่ตอบช้านิดนึงต้องแบบขออภัยทุกคนแต่ว่าเราตอบนะคะอยากขายค่ะซื้อได้ค่ะซึ่งวันนี้นะคะมีโค้ดด้วยเป็นโค้ดของ Shopee นะคะพอตื่นมาเนี่ยออมก็จะคุยกับเขาเรียกว่าไงคนที่เป็น ดูแล Account ใน Shopee ของออมนะคะบางทีเขาก็จะมีโค้ดมีอะไรมาให้ตาม condition อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเรียบร้อยนะคะก็ลง Story IG เรียบร้อยแล้วก็ไล่ตอบลูกค้าหมดแล้ว แล้วทีนี้เนี่ยขั้นตอนการถัดมาของออมเนี่ยก็คือพอไล่ตอบลูกค้าเสร็จนะคะเราก็จะมานั่งปริ้นออเดอร์กันเพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยมันจะมีออเดอร์ทุกวันนะคะซึ่งบางวันก็จะมีมากมีน้อยแล้วแต่เลยทุกคนบางวันก็คือเยอะมากคือวันๆทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากแพ็คหรือว่าบางวันก็คือแบบน้อยมากแพ็คชิลมากนะคะอย่างเช่นวันนี้ออมว่าวันนี้ไม่เยอะคือร้านเรามันเป็น small business ไงทุกคนมันไม่ได้แบบว่าเป็นร้อยๆออเดอร์ทุกวันอะไรเงี้ยทางเราก็อยากจะขายดีแบบนั้นนะมาแบบอุดหนุนกันได้ปริ้นออเดอร์เรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วก็แวะไปเอากาแฟที่สั่งมานะคะก็ ขั้นตอนต่อไปของเราก็คือจะไปแพ็คของกัน
The feeling is incredible. Relaxing.
ขั้นตอนนี้นะคะทุกคนก็จะเป็นขั้นตอนการแพ็คของซึ่งในแต่ละวันเนี่ยออมจะแพ็คของทุกวันถ้าเป็นไปได้ยกเว้นวันที่มันมีธุระจริงๆแล้วก็เหตุผลที่ต้องแพ็คของก่อนทุกสิ่งอย่างเลยคือเพราะว่าบางทีเนี่ยพี่ๆที่เขามารับของเนี่ยมันมีหลาย Delivery ใช่ไหมคะมีทั้ง Flash มีทั้ง JT มีทั้ง Shopee อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรีบแพ็คแล้วก็เตรียมไว้ให้พี่ๆเขาไม่งั้นพอพี่ๆเขามารับงานเนี่ยเขาจะแบบไม่ทันหมายถึงว่าเขาก็จะรับงานไม่ทันถ้าเราแพ็คไม่เสร็จเขาก็ต้องมารอเราเสียเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยการแพ็คของก็คือจะเป็นอย่างแรกที่ออมเริ่มทำในการแบบ start day อะไรเงี้ย
The feeling is incredible. Relaxing.
อ่ะทุกคนก่อนที่จะไปอาบน้ำนะคะ อยากมานั่งเมาท์มอยนิดนึงก็คือถ้าสมมติว่าใครที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์แล้วเพิ่งเริ่มขายแล้วรู้สึกว่ามันขายไม่ได้ ทุกคนอย่าไปท้อมันไม่ได้หมายความว่าขายมาครั้งแรกปุ๊บปุ้งอยู่จะต้องขายได้เลย คือมันไม่ใช่ว่าแบบคุณมีร้านคุณแค่ร้านเดียว เพราะฉะนั้นอาการที่แบบว่ามันขายไม่ได้ในช่วงแรกมันคือเรื่องปกติมากนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองมองจุดด้อยของตัวเองว่าเรายังด้อยตรงไหน ด้านราคาหรือเปล่า ด้านโปรโมชั่นหรือเปล่า ด้านการบริการหรือเปล่า ลองมองดูว่าตรงไหนที่เราสามารถพัฒนาไปได้อีก ก็ค่อยๆทำเท่าที่ตัวเองไหว ออมไม่ได้ขายได้เลยตั้งแต่แรกนะ ตอนนี้ก็คือไม่ใช่ว่าจะขายดีเวอร์อะไรขนาดนั้น คือมันโอเคพออยู่ได้นะคะ ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเดี๋ยวเราจะอาบน้ำกันนะคะ เราอยู่ในสภาพนี้กันมานานแล้วก็โหมดจริงจังมามากแหละ เดี๋ยวทุกคนจะซีเรียสแล้วก็เบื่อคลิปนี้จนเกินไปเนาะ ก็เดี๋ยวไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอ๋อเดี๋ยวออมอาจจะแวะไปทำ YouTube แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกทีน่าจะเป็นช่วงแบบบ่ายๆสายๆเลย แล้วก็จะ run งานสเตสเลยยาวเลยนะคะ
On the medical, clear my whole schedule.
โอเคค่ะทุกคนออมไปเช็ดมาร์กมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขั้นตอนถัดมานะคะออมจะ clean หน้าด้วย cleansing water ค่ะทุกคน cleansing water ที่ออมใช้อยู่นะตอนนี้นะคะ นั่นก็คือตัวนี้เลยนะจ๊ะ เป็น Quinya Fresh Up Micellar Cleansing Water นะคะ คือตัวนี้เนี่ยเขามีชื่อเล่นว่าเป็น cleansing คุณหมอ เพราะว่าเจ้าของแบรนด์เนี่ยคือแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญเลยนะคะ แล้วก็ที่ออมเปลี่ยน routine มาเช็ดหน้าในตอนเช้าด้วยทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งหน้าเนี่ย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ประมาณ 2 เดือนที่แล้วเนี่ยออมมีปัญหาสิวอุดตันแบบขึ้นทีละเม็ด2เม็ดแล้วเวลานั้นอ่ะมันกลายเป็นสิวอักเสบทุกคนเพราะเราไม่ได้ไปกดมันอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้ละลายหัวสิว มันก็เลยกลายเป็นว่ามันทิ้งรอยไว้ให้เราช้ำใจเล่นนะคะออมก็เลยตัดสินใจว่าจะคลีนหน้าให้สะอาดอะไรแบบนี้ดีกว่าจะได้ช่วยลดการเกิดสิวอุดตัน แล้วก็การเกิดสิวอื่นๆด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นะทุกคนออมทดลองใช้มาแบบสักพักแล้วจริงๆอะเนี่ย เห็นไหมว่าบกไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเราจะได้เอามาบอกเพื่อนๆได้ว่ามันดีหรือมันไม่ดีเนาะ และตัวนี้นะทุกคนเขาจะช่วยในเรื่องลดการเกิดสิวนะคะ แล้วก็กระชับรูขุมขน แล้วก็ลดความมันบนใบหน้านะ สิ่งเหล่านี้ก็คือเป็นบ่อเกิดแห่งการแบบเกิดสิวใช่ไหมตัวนี้คือช่วยได้นะคะ แล้วก็เช็ดสะอาดมาก แล้วก็อ่อนโยนมากทุกคน เอาให้ดูไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่อยู่บนหน้าออม ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ บอกแล้วว่าเขาเช็ดสะอาดมากนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยที่มันอ่อนโยนเนี่ย เพราะว่าเขามี fly free ค่ะทุกคน ก็คือไม่มีพาราเบน ไม่มีสีสังเคราะห์ ไม่มีน้ำหอม ไม่มีน้ำมัน ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้รับการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านผิวหนังแล้วว่าปลอดภัยกับผิวแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายเนี่ยใช้ได้แน่นอนนะจ๊ะ ไม่ต้องกังวลเลย ส่วนขนาดของเขาเนี่ยมีทั้งหมด 3 ไซส์นะคะ ใหญ่กลางเล็ก ส่วนออมเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่ออมใช้อยู่คือใช้ไซส์ใหญ่ แล้วก็ตัวเล็กเนี่ยออมจะเอาไว้ใช้พกพานะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถลองไปดูได้ ใครที่กำลังมองหา cleansing ที่ แบบอ่อนโยนกับผิวไม่เป็นอันตรายกับผิว แล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้อะไรเงี้ยลองไปดูน้องนะ เพราะส่วนตัวคือออมชอบแล้วก็happy มากนะคะ โอเคค่ะทุกคนเช็ดหน้าสะอาดแล้วนะคะ ด้วย cleansing ของ Quinya นะคะ ก็จะไปอาบน้ำแล้ว แล้วก็การล้างหน้าของออมเนี่ยออมจะไม่ได้ล้างโฟมแล้วนะ ก็คือจะล้างแค่น้ำเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนว้าแบบหลังทำงานเลยแล้วกันเนาะ
Swear I never let them know the vibe was so
ทุกคนคะกลับมาอีกทีคือวาร์ปเลยตอนนี้คือเป็นเวลา6 โมงแล้วอะเดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ย ถ่ายคลิปตั้งแต่บ่ายโมงยัน6โมงนะคะ ก็คือ 5 ชั่วโมงเต็มนะ นี่คืองาน YouTube ไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะเริ่มงานขายของทุกคน คือยังมีงานสเตสเลที่ต้องทำอีกเยอะมากนะคะ อย่างแรกก็คือขอตอบลูกค้าเมื่อกี้คือหายไปแบบหายไปถ่ายงาน ตอบลูกค้าไล่ตอบลูกค้าหมดแล้วนะคะ แล้วก็ออมมี list ที่ต้องทำเยอะมาก เพราะว่าในแต่ละวันเนี่ยออมจะนั่ง list เลยว่าอ่ะ YouTube ต้องทำอะไรบ้างสเตซเลต้องทำอะไรบ้าง ซึ่งงานสเตซเลนะคะ นอกจากที่เราปริ้นออเดอร์แพ็คของกันไปแล้วออมมีการได้ส่งของไปแล้วก็คือมีพี่เขามา pick up ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของออมก็คือนี่เลยค่ะ จะต้องสั่งป้าย คือเรา list ไว้ว่าเราต้องทำอะไรบ้างอยู่ในโน้ตเนาะ ป้ายติดเสื้อของสเตซเลเพราะว่าป้ายที่โรงงานที่จีนหมดแล้ว แล้วก็โรงงานที่ไทยหมดแล้วนะคะ เอาให้ดูนะทุกคน อันนี้เป็นแท็กรุ่นใหม่นะคะ นี่ แต่ว่าอยากกลับไปใช้สีดำเหมือนเดิมแล้ว เพราะว่ารู้สึกว่าสวยกว่า ทุกคนว่าไง ออมจะสั่งสีไหนดี นี่คือเวอร์ชั่นที่เสร็จเรียบร้อยทุกคนดูดิ กลับไปใช้อันนี้แหละเนาะแบบ basic นะคะ แล้วก็อ่ะออมมาบอกเลยว่าวิธีการออกแบบเนาะมันก็จะไซส์ประมาณนี้อันนี้คือไซส์แท็กของร้านออมนะคะ แล้วก็อ๋อนี่ประมาณนี้เลย สั่งเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสั่งไปทั้งหมด 2,000 ชิ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีการโอนเงินเนาะใดๆแล้วก็วันนี้นะคะ งานตาแตกอีกอันหนึ่งก็คือออมมีนัดส่งแบบกับโรงงานทั้งไทยและจีนแต่เรายังทำไม่เสร็จเลยค่ะ วันนี้คือ deadline แล้ว เนื่องจากว่าไม่งั้นมันจะผลิตไม่ทันนะคะ ก็ <laughs> แล้วก็โปรแกรมที่ออมใช้ในการออกแบบนะคะ ในการทำแบบก็คือโปรแกรมGood Note แล้วก็จะแบบนั่งวาดนั่งเขียนนั่งสเก็ตไปเลยนะอ่ะงั้นก็มาที่หัวข้อนี้เลยนะคะ ก็คือขั้นตอนการออกแบบเสื้อผ้าออกแบบยังไง คิดแบบจากไหนหาแบบยังไง อย่างแรกก็คือออมเป็นคนเสพสื่อค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Pinterest หรือว่ายูทูบเบอร์หรือว่าจะเป็นแบบแฟชั่นบล็อกเกอร์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะเกิดการซึมซับในหัวว่าณตอนนี้อะไรมันมา พออะไรมันมาเราก็จะทำในรูปแบบของร้านเรา แล้วก็มีความเป็นตัวเรา ซึ่ง1คอลเลกชันเนี่ยออมจะขายทั้งเดือน ออมจะทำทั้งหมดประมาณ 10 แบบถึง 12 แบบ แล้วก็ขายทั้งเดือนทยอยปล่อยทยอยปล่อย ซึ่งมันเพิ่งมีการ ปรับเปลี่ยนมาเมื่อต้นปีนี้แหละ แต่ก่อนก็คือจะค่อยๆทยอยมา เพราะว่าแต่ก่อนเรายังเป็นงานรับแล้วก็งานตัดปะไป แต่ว่าณตอนนี้พอมันเป็นงานตัดทั้งหมดเราสามารถทำทีเดียวเป็นยวง แล้วก็ค่อยๆทยอยปล่อยขายนะคะทำให้ของมีพร้อมส่งแน่นอน ได้เห็นว่ามันมีสินค้าอัปเดตนะไม่ร้างนะอะไรเงี้ยอ่ะทุกคนคือเมื่อกี้เพิ่งนึกขึ้นได้นะคะ ก็เลยเอามาพูดเลยละกันเนาะเดี๋ยวมันจะลืม ก็คือทำอย่างไรให้ยอดฟอลร้านใน Instagram เพิ่มขึ้นนะคะ จริงๆตอนนี้ยอดฟอลร้านใน IG เยอะกว่ายอดฟอลของ IG ออมอีกนะ คืออย่างแรกอะออมทำ3วิธีค่ะ 1 ก็คือ PR ในช่อง YouTube ของตัวเองนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นช่องทางที่บางคนอาจจะมีบางคนอาจจะไม่มี อันนี้มันก็อ่ะตัดช่องทางนี้ไป 2 ก็คือการยิง ad โฆษณานะคะ การยิง ad โฆษณาเนี่ยออมยิง 1 เดือนนะคะ แค่ 1 ครั้ง ครั้งละ 1,000 บาท แค่นั้นจบ 1 เดือนเนี่ยค่าadvertising ของออมเนี่ยลงทุนไป 1,000 บาท โดยประมาณไม่เกิน 1,500 อ่ะก็จะประมาณนี้นะคะ บางทีก็จะทยอยยิง 2-3 วัน แล้วก็หยุดแล้วก็ยิงใหม่ 2-3 วัน แล้วก็หยุด มันก็จะได้ engage ที่มันเพิ่มมากขึ้น แล้วก็การเลือก target ค่อนข้างสำคัญนะคะ ต้องเลือกให้ตรงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือลูกค้าค่ะทุกคนต้องกราบขอบพระคุณลูกค้าอีกแล้วก็คือลูกค้ามีการรีวิวแล้วก็แท็กนะคะ โดยเนี่ยออมอาจจะให้ลูกค้าส่งฟรีถ้าสมมติว่ามีเพื่อนๆมารีวิวอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นการที่ทำให้เหมือนแบบคนอื่นๆ ที่เขาไม่ได้รู้จักร้านเรา ไม่เคยดูช่องทางเรา ไม่ใช่ target เราที่เรายิง ad ไป มีโอกาสได้เห็นมากขึ้น ว่าเฮ้ยเพื่อนคนนี้ใส่เสื้อลายสวยจังเราก็จะตามมา แล้วลูกค้าของเราเนี่ยก็จะได้ส่งฟรีไปด้วย อันนี้ก็เหมือนเป็นการเขาเรียกว่าไง ให้ลูกค้าด้วยอะไรเงี้ยถือว่าเป็นอะไรที่ออมรู้สึกว่าแบบ ออมชอบตรงนี้มากๆ เพราะเราได้feedback จากลูกค้าโดยตรงด้วยนะ อันเนี้ยมันเป็นอะไรที่แบบ strong มากกว่าการยิง ad ด้วยซ้ำหรือว่า strong มากกว่าการแบบทำใน YouTube ด้วยซ้ำอันนี้คือสำหรับออมเลยนะอ่ะขั้นตอนการตัดเสื้อผ้านะคะ อันนี้เป็นใน way ของออมเนาะออมไม่ใช่คนที่มีความรู้เยอะ แต่ว่าจะมาแชร์ใน way ของออมนะคะ ออมเนี่ยสั่งตัดทั้ง 2 โรงงานเนาะจะเป็นโรงงานจีนแล้วก็โรงงานไทย โรงงานจีนเนี่ย process จะค่อนข้างสั้นกว่า ก็คือเราออกแบบแล้วก็ส่งไปให้เขา เขาจะทำการขึ้น pattern ตั้งแต่1ถึง10ทำอะไรให้เราหมดทุกอย่าง แล้วก็โอเคขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้เราดู ถ้าตัวอย่างโอเค เรา say yes เราก็จะผลิต แต่ว่าโรงงานจีนเนี่ยข้อเสียของเขาก็คือเขาต้องผลิต 1 ม้วนก็คือผลิตในจำนวนที่เยอะ 1 สมมติว่าผ้า 1 สีเนี่ยมัน 1 ม้วนผลิตได้180 ตัว 200 ตัวเราก็ต้องผลิตเท่านั้น ถ้าเราจะสั่งผลิตทั้งหมด 3 สีเราก็ต้องผลิตสีละม้วน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นจำนวนที่เยอะ อันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการผลิตในจำนวนเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถามว่าโรงงานจีนเนี่ยมีเยอะไหมมีเยอะนะทุกคน แต่ว่ามันยากที่จะหาแล้วแบบ โอเคอะไรเงี้ยออมก็ใช้ระยะเวลานานมากๆในการหากว่าจะเจอโรงงานนี้นะคะ ถือว่าทางเราโชคดีเนาะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นโรงงานไทย โรงงานไทยนี่หาได้เยอะเลย Google มีเต็มไปหมดนะคะ แล้วก็มีกลุ่มมีอะไรอย่างนี้ด้วยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะ ออมเนี่ยจะตัดโรงงานไทยก็คือจะตัดเป็นงานผ้ายืดนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นงานแบบผ้าแฟชั่นเราจะไปที่จีนเลย เพราะว่ามันมีผ้าให้ออมเลือกเยอะมากกว่า พอของมาปุ๊บเราก็มีการจัดแพ็คใส่ซองนะคะ อันนี้ถ้าเป็นโรงงานไทยเนาะจัดแพ็คใส่ซองมีการติดป้าย เพราะว่า ทางป้าย tag เนี่ยโรงงานติดมาให้แล้ว แต่ว่ามันป้ายกระดาษเราต้องมานั่งติดมือทุกคนคิดดู 300-400 ตัวออมก็ต้องมานั่งติดมือนะ มันก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างเหนื่อยเลยเวลาของมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นโรงงานจีนข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเขาทำมาให้แบบ one process จบเลยก็คือป้าย tag ป้ายกระดาษใส่ซิปล็อกออมเนี่ยสั่งซิปล็อกแล้วก็ส่งไปจีนเลย แล้วก็ให้โรงงานจีนเนี่ยใส่ซิปล็อกแล้วส่งมาไทย เราจะได้ไม่ต้องมานั่งทำหลาย process แต่ข้อเสียก็คือมันจะเช็คยากเราก็ต้องมานั่งเปิดเช็คเปิดเช็คมันอาจจะมีหลุด QC มีได้มีอะไรแบบนี้บ้างนะคะ แต่ว่าก็จะพยายามเช็คให้ดีที่สุดนะทุกคน
Electrical. I was so shocked that I really
มาเจอกันอีกทีตอนเกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะ 2 ทุ่ม 46ต้องล้างหน้าแหละ เพราะว่าแบบวันนี้ทั้งวันเลยทุกคนยังไม่ได้ล้างเมคอัพออกเลยนะคะ คือแบบมันยังไม่เสร็จแล้วเราไม่อยากแบบ force ให้ตัวเองทำมันออกมาแล้วแบบเดี๋ยวมันไม่ถูกใจสุดท้ายมันแบบ ต้องแก้นะคะ ทุกคนคือออมอะลืมไปว่าตัวเองอะเอาสำลีมาไว้ข้างนอกใช่ไหมเพราะว่าวันนี้ถ่ายงานแล้วก็ทำ swatch ลิปต่างๆนะคะ ก็เลยเอาสำลีแล้วก็cleansing ออกมาข้างนอกหมดเลยนะ เลยอะมานั่งเช็ดกันตรงนี้แหละทุกคน ใช้ตัวเดิมนะคะ Quinya อย่างที่บอกว่ามันเช็ดสะอาดอะแล้วมันก็แบบ ปลอดภัยอ่อนโยน แล้วก็ไม่แห้งก็เลยชอบอ่ะให้ดู ใต้ตา ควรไปนอน คือช่วงนี้คือแบบ ที่สุด ขอเปลี่ยนมุม เพราะว่าเมื่อกี้คือมุมบ่าได้ อันนี้ดูโอเคกว่าไหมทุกคน <laughs> ยังไม่จบจ้า เช็ดจนกว่าสำลีจะขาว รอบนี้เอาประกบ2แผ่นเลยแล้วก็บีบชุ่มๆ เรียบร้อยค่ะทุกคนหน้าสะอาดเอี่ยมมากๆ แต่ว่าอันนี้มีผื่นอะตรงนี้ก็มีผื่นเนื่องจากว่าคือวันนี้คือแบบแต่งหน้าเยอะแล้วก็นอนไม่พอผื่นขึ้นเดี๋ยว จะขออนุญาตไปมาร์กหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งทำงานต่อ <laughs> น่ากลัวไหมทุกคนไปมาร์กหน้ามานะคะ เนื่องจากว่ารู้ตัวว่าวันนี้คือแบบหน้าไม่ไหวแล้วคือผื่นขึ้นอะไรขึ้นก็เลยต้องรีบมาร์กหน้านะเพื่อพรุ่งนี้มันจะได้ยุบนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ One Day with แม่ค้าออนไลน์ฉบับออมเนาะหวังว่าจะมีประโยชน์นะทุกคนพยายามแบบถ่ายทอดให้ได้มากที่สุดนะคะ ก็อะไรที่เราบอกได้เราบอกหมดแล้วนะคะ แล้วก็อะไรที่มันยังไม่แน่นอนก็จะไม่ออกมาจากปากออม เพราะว่าเรายังไม่เก่งเราไม่สามารถไปบอกได้ว่าอะไรถูกหรืออะไรผิดเนาะก็ประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ ทุกคนสู้ๆนะคะ ทุกคนสู้ๆสู้ไปด้วยกันบาย